มีเกียรติครับเรามีการแสดงเต็มเหยียดเลยนะครับรอขึ้นเวทีอยู่เป็นลำดับลำดับนะครับสำหรับการแสดงชุดต่อไปท่านก็พลาดไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นการแสดงฉ่อยจากโรงเรียนไทรน้อยนะครับในการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนไทรน้อยท่านผู้อำนวยการสนองตรงเที่ยงภายใต้ผู้ควบคุมก็คือท่านอาจารย์ท่านรองสุมาลินแสงเทียนนะครับวันนี้จัดเต็มเช่นเดียวกันมาในชื่อชุดฉ่อย คนนนท์ไม่เป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดการแสดงฉ่อยของโรงเรียนนี้จะมีลีลาอย่างไรและจะประทับใจผู้ชมแค่ไหนขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะนักเรียนจากไทรน้อยเลยครับ
เอิงเอิงเออชาเอิงเอย
เอิงเอิงเออป่าเอิงเอ้ย
เอิงเอิงเออชาเอิงเอยเอิงเอิงเออชาเอิงเอยท่านเคยชมสามนานามานวันนี้มาชมสามล้านหน่อยเป็นไรเป็นสามล้าน
สามล้านสามล้าน
To be number one จากจังหวัดนนท์นั้นนะ
เอาปรากฏไลค์ โปรดกดไลค์
นี่ผมมีเรื่องแน่นอกอยากจะยกออกอยากจะเล่าอยากจะบอก
เรื่องอะไร เรื่องอะไรอ่ะดีไหมเอ้าใครติดยายกมือขึ้น
เอ๊ะใครนะโอ้ยไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันนู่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 นนี่ฉันยืนยกพุงยืนอย่างภูมิใจ
ใครติดยายกมือขึ้น นั่นแน่
ก็แค่เคยลงผิดนะไปติดยา
อ๋อแค่ยาพาราในใครก็ติดได้โอ้ยจะมาคุย
ไม่ใช่ยาพารานะครับพี่แต่เป็นยาบ้ายาอีแล้วก็ยาไอเฉียดคุกเฉียดตารางมาตั้งหลาย
แล้วผลการเรียนนะผลการเรียน
ผลสอบนี่ร่วงหล่นมาอันดับสุดท้ายพ่อแม่เตือนครูเตือนนี่ฉันก็เชือนแชร์
สมน้ำหน้าไม่เชื่อฟัง
พ่อแม่พากันร้องไห้โชคดีมีเพื่อนละเหมือนนางฟ้าน้อยๆจุดดึงให้ถอยกลับมาได้
เอชา เอชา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 น้อยแม่
เพื่อนจะหันหลังฟังสักนิดเพื่อนจะหันหลังฟังสักนิดเพื่อนจะหันหลังฟังสักนิดโปรดฟังฉันจะคิดนะให้คิดใหม่ท่านวิเชียรพุทธิวิญญูผู้ว่าราชการจังหวัดท่านมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลรับสนองพระราชปณิธานทูลกระหม่อมจอมขวัญของชาวไทยประกาศจังหวัด To be number one ประกาศจังหวัด To be number one นำชาวนนท์นั้นนะให้ทันสมัยคนนนท์เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดคนนนท์เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดถ้านายเคยทำผิดให้คิดใหม่ทำไมไม่ค้าไม่เสพไม่เกี่ยวข้อง ไม่แตะไม่ต้องไม่ลองไม่มอง ยาเสพติดทั้งหลายเพื่อนเพื่อน To be number one ของจังหวัดนนท์เรานั้นมีมากมายทุกหมู่บ้านร้านตลาดทุกหลังคาเรือนจับมือเป็นเพื่อนพร้อมก้าวไป นะพร้อมก้าวไปมีทั้งคนเก่งดีต่างมีสุขทุกคนสนุกทำกิจกรรมต่อไปเราชวนกันทำกิจกรรมดีๆเช่นเล่นดนตรีร้องเพลงก็ได้
ชอบเล่นกีฬาก็พากันเล่นชอบจัดอีเวนต์ก็จัดไปชอบร้องก็ร้องชอบรำก็รำชอบเต้นระบำนะก็เต้นไป cover B-boy แล้วค่อยๆคิด cover B-boy แล้วค่อยๆคิดหรือจะเต้นแบบฮิตกังนัมสไตล์หรือจะเต้นแบบฮิตกังนัมสไตล์ใบเตยแน่นอกอยากยกออกใบเตยแน่นอกอยากยกออกออดแอดให้บอกแล้วผมก็เต้นได้ออดแอดให้บอกแล้วผมก็เต้นได้
มาทำงานหาเงินเข้ากองทุนเราสนับสนุนให้มีเงินหมุนทุนต่อไปจังหวัดนนท์เราประสบพบทางออกจึงนำมาบอกมาแพร่ขยายเมื่อทุกๆพื้นที่เข้าร่วมโครงการ To be number one กันด้วยพร้อมใจ ปัญหาต่างๆนะเริ่มลดลง
จริงนะแม่นะ
มีตัวชี้บ่งที่ประจักษ์ได้
ทุกโรงเรียนทุกอบตทุกมทุกหมู่บ้านทุกสถานประกอบการรับรางวัลใหญ่ เช่นผลสอบโอเน็ตทุกระดับชั้น
ทำไมจ๊ะ
เมื่อเฉลี่ยรวมกันติด top five มา
เออนะติด
ติด top five จังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดยิ้ม ประชาชนนอนหลับกินอิ่มอิ่มเอมใจ โครงการ To be number one เป็นโครงการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเอชา เอชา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 น้อยแม่
อะไร
อัดวิดีโออยู่
โอ้ยเงือบ สวัสดีกล้อง นี่
แม่ตั้งแต่เช้านี่ก็เอาเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระเถอะลูก
วันนี้เรื่อง
ผมรู้แล้วทำไมพี่ทำของกินคนเดียวทั้งบ้าน พี่อันฟากับน้องคนเล็กแยกกิน อันฟาแย่งกินทั้งหมดเลย
หลับครับหลับอาการหลับ
ฟินครับฟินนะ